ยาที่ถูกต้องตามประเพณี แต่คุณพ่อขอฝากลูกทั้งสองได้เดินทาง ขึ้นบนอำเภอเพื่อความถูกต้อง ของ กฎหมายบ้านเมืองที่เราเคารพนับถือ สามีภรรยาคู่ใดแต่งงานกันแล้วจะต้องมี ทะเบียนสมรสให้ถูกต้องแต่วันนี้เรามาทำให้ถูกต้องตามประเพณี ก็ถือได้ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาว จะต้องมีความสุขและก็มีความสมหวังชีวิตขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาเทศบาล และรองนายกเทศมนตรี หลายๆท่านครับที่เห็นเข้ามาทยอยเข้ามาในบริเวณงานทาง เจ้าบ่าวดำรงเจ้าสาวยุวดี ก็ขอยกมือสิบนิ้วน้อมรับครับวันนี้ภาพบรรยากาศภายในบริเวณงาน ก็จะจับภาพ ให้ครบถ้วนทุกขบวนการ ที่บรรดาแขกนั่งอยู่ครับ ก็เห็นมุมนี้อด ที่จะพูดไม่ได้คือคุณอัญชัน คุณชอมลก และเพื่อนฝูง ญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะเสาหลักของงานนี้คือ เรียกว่าป้าก็แล้วกันนะครับคุณป้าประดุจรวมสุขหรือคุณพี่ประดุจรวมสุขของ คุณแม่ประดับ แน่งน้อย ครับ สวยงามมากๆได้จัด มุมมองตาม เป็นบรรยากาศธรรมชาติลำน้ำก็มีน้ำพุ ข้างบนก็มีดอกไม้มีแต่ความหวานชื่น ขับพักพวกเพื่อนฝูงญาติผู้ใหญ่ ครับที่เดินทางมาจากทั้งส่วนงานภาครัฐและภาคเอกชนครับ ก็ได้ให้เกียรติโดยเฉพาะสารวัตรกรกิจรวมสุขครับนี่ก็เป็นญาติผู้ใหญ่
ครับช่วงเย็นนี้บรรดาแขกผู้มีเกียรติทยอยกันมาไม่ขาดสาย
ครับก็ขอบคุณญาติจาก
ก็ขอกราบเรียนและเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่
ตำบลเชียงแรงครับทยอยกันมาไม่ขาดสาย
ภายในบริเวณงาน
ซึ่งเป็น
พิธีมงคลสมรสสมรักวันชื่นคืนสุขสุขสันต์วิวา
ญาติของคุณพ่อเจ้าบ่าว เดินทางมาไม่ขาดสายก็ขอกราบเรียนเชิญ
ของยุและเบน
วันนี้ผมว่าเกินครึ่งพันครับไม่ต่ำกว่า
มองกล้องนะครับ
หกร้อยกว่าท่าน ที่จะมาเข้าร่วมเป็นสักขีพยานให้กับคู่บ่าวสาวก็ขอให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขความสมหวังตลอดไปนะครับนี่ก็เป็นคุณป้าประดุจขอจับภาพไว้เป็นอนุสรณ์เป็นเสาหลักของงานนี้นะครับก็ขอบคุณครับผมครับญาติผู้ใหญ่ที่เดินทางมาถึงก็ขอกราบเรียนและเรียนเชิญทุกท่านครับ ภายในบริเวณงาน โดยเฉพาะแม่บ้านหมู่ที่สิบครับ เหนื่อยมาเป็นเวลาสองวันแล้วครับผมเพราะฉะนั้นในฐานะที่คุณแม่ประดับแน่งน้อยเป็นประธานแม่บ้าน แม่บ้านทุกท่านต่าง มาแสดงความดีใจและก็ร่วมด้วยช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ จัดสถานที่ครับให้ หน้าบ้านของคุณแม่
ครับขอขอบคุณสจสมาน
เป็น สถานที่มงคลสมรสในวันนี้ขอบคุณท่านจจสมานหัวนาสมาชิกสภาจังหวัดพะเยา
ที่ให้เกียรติในวันมงคลสมรส มาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา
ที่ได้นำ ญาติผู้ใหญ่ เดินทางมา สำหรับท่านนายก ท่านรับปากแล้วนะครับว่าท่านจะมาให้ได้ฝนจะตกแดดจะออกน้ำจะท่วมท่านบอกว่าท่านจะมาแต่ก็ช้าหน่อยครับเพราะวันนี้ท่านติดงานสี่งานนะครับ ตอนแรกจะให้รองสวัสดิ์หอมนานมาแทนแต่เดี๋ยวนี้ท่านกลับใจแล้วนะครับท่านจะมาเองเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็คงจะรอประมาณสัก ทุ่มครับท่านก็คงเดินทางมาถึง ครับก็ขอขอบคุณสจสมานหัวนาที่นำญาติผู้ใหญ่ร่วม ถ่ายรูปณที่ ซุ้มกุหลาบนะครับ สวยสดงดงามมากๆครับกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติในวันมงคลสมรสกระผมวิทูลวิดีโอจะไม่บรรยายรบกวนท่าน จะปล่อยให้ท่านรับชมเป็นไปตามบรรยากาศ กับวันนี้มาร่วมในงานมาเห็นบรรยากาศของงานแล้วจะขอนำงานนี้ไปเป็นแบบอย่างที่ดีกับสังคม ในฐานะที่กระผมนายวิทูลสาน้อยเป็นบุคคลของสังคมจะไปถ่ายวิดีโอทุกสถานที่ ในเขต จังหวัดน่านบ้างจังหวัดแพร่บ้างจังหวัดพะเยาบ้างนะครับจังหวัดเชียงราย แล้วก็โดยเฉพาะจังหวัด พะเยาจะบ่อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ น่าจะเอาไปเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมต่อไปก็ขอขอบคุณหวานชื่นที่สุดครับผมการจัดตกแต่ง สถานที่ สวยงามที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ ก็ขอกราบขอบคุณคุณณัชชาทิติเขียว และขอขอบคุณคุณช้อมลบ รวมสุขและขอขอบคุณคุณวรรัตน์ตะถา และพรรคพวกเพื่อนฝูงของคุณแม่ประดับ แน่งน้อยที่ช่วยกันจัดงานให้เป็นไปตามบรรยากาศของงานมงคลสมรสก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยพร้อมกันนี้ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ตักตวงความสุขแล้วก็ ถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโออนุสรณ์ในงานมงคล ก็ขอแสดงความชื่นชมในความรักอันบริสุทธิ์ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ขอให้ชีวิตของเจ้าบ่าวเจ้าสาวจงรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ขอให้ชีวิตของเจ้าสาวจงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอให้ชีวิตยุและเบน จงมีความสุขเหมือนกับวันแต่งตลอดไป ขอให้ชีวิตจงงดงามตามที่ฝัน ขอให้ทุกวันจงเป็นวันอันสดใส
สิบ่ถามว่าใน
ขอให้ทุกก้าวจงก้าวอย่างมั่นใจ
หัวใจ
ขอให้วันใหม่จงก้าวไกลไปกว่าเดิม
ลืมไผได้ แล้วอายต้องเป็นคนสำคัญ อยากให้อายเป็นแค่สุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ อายมันไม่ใช่ สิบ่ทวงบ่ขอใดใด เหตุผลไม่ ต้องมี วันนี้แม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็น รีบกลับมาที่ตรงเวลา จะสื่อสัตย์กับเธอเลิกไปเล่นหูเล่นตา แต่ถ้าเพลอ สวัสดีสวัสดีงานในเจ้าจ้าเรารับของสาวไปเช็คสักแป๊บหนึ่งนะครับ สุขสดใสเป็นคู่ครอง น้องเท่านั้น
ขอหน้านักร้องไปตัวจิ้มเราไปตัวนะจ๊ะ เฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไงเธอก็เลื่อนก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วตามหูก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเมื่อจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดีที่ไม่ยอมดี เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไม่กวนใจ เพราะเธอไม่พอสักที เมื่อไหรจะพอ เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอให้รู้ว่าหัวใจ ฉันรอแบบน้ำตา ไม่ใช่ ไอ้เสื้อทำงานเพลงนะจ๊ะนะ เอาเรื่อง นะจ๊ะ เอาเป็นอย่าง รุมทางหาบอกก็ยอมให้ไหล ผมสีแดง ก็มีคนแย่ ก็มีคนจองหัวใจแอบมองแล ติดแอร์อย่างดีอยู่ฟรีถ้ามีคนแต่ง อยากมีล้านอุ้มอย่างแห้งให้เขาชี้แจงจากแม่จุง ก็ไม่เปรียบเธอดังว่า
ไปน้องมาตา ว่าเห็นหน้าเจ้านานๆทรมานใจ ที่แพ้ อายแพ้เจ้าที่สุดเลย ขอโทษที่เคย หมู่ บัดใดอายหักเจ้าเฮ ขอคำแพงโปรดให้ อภัย เคยเว้าให้เจ้าเสียใจ ให้โอกาสอายแก้ตัวแน่นอน แพ้
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กำลังเดินขอบคุณแขกพร้อมกันนั้นคุณแม่ประดับแน่งน้อย
ขอเพียงอาย มีเจ้าก็พอ ผู้บอก
ก็จะเดินไปทุกโต๊ะนะครับไปขอบคุณแขก
อายแค่เจ้าที่สุด
ผู้ใหญ่ครับเป็นมุมแรกนะครับมุมที่ทางคุณแม่ประดับไปก็คือมุมภาพ ญาติผู้ใหญ่ทั้งที่อยู่ทางด้านใน แล้วก็มาทางด้านนอกครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณแม่คุณพ่อของเจ้าสาวนะครับ
ที่แพ
คุณแม่เจ้าบ่าว
้ อายแค่เจ้าที่สุดเลย
คุณแม่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้เดินนับ สิบกิโลนะครับเดินไปเดินมาเดินขอบคุณทุกโต๊ะทุกจุดทุกมุม
ที่เคย ผู้วามตามอารมณ์เกินไป
เพื่อจะให้ครบถ้วน เพื่อจะได้พบปะกับบรรดาแขก
วันนี้พิสูจน์แน่ชัด
ครับเราเชิญท่านมาด้วยใจแต่ท่านก็มาด้วยใจ
ตัวขาดเจ้าแล้วไปต่อบ่ได้
เต็มใจที่จะมาร่วมอวยพรวันนี้
ใจอายหักเจ้าเฮ
เรานำน้ำใจ
ขอคำแพงโปรดให้
ให้แก่กัน สำหรับเจ้าสาวเจ้าบ่าววันนี้ครับ
อภัย เคยเว้าให้เจ้าเสียใจ
มีน้ำสองสาย ที่ถึงมีวันนี้
ให้โอกาสอายแก้ตั
น้ำที่หนึ่งคือน้ำใจ
วแน่นอน
ที่มีต่อกันรักกัน สายที่สองก็มีน้ำคำคำพูดที่จะต้อง ให้คำพูด มีเหตุมีผล แล้วก็เข้าใจกันถึงเกิดเป็นความรักอันบริสุทธิ์และแต่งงานกันดังนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ศึกษาชีวิตของทั้งสองซึ่งกันและกันโดยดีมาตลอด และมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเลยตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ตามประเพณี
เมื่อเจอ เรื่อง ไหน ตั้งนี้ไม่มีเมื่อวานซ้ำเติมให้เธอร้องไห้ มีแต่กำลังใจ ให้เคยทุ่มที ฉันยังรักเธอเสมอ ได้ยินอยู่นะทุกทนท่ามกลางคนเป็นล้านคน สักคนเข้าใจก็
ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้องยุน้องเบน ได้เดินออกกลุ่มแขก โต๊ะทุกมุมทุกจุด
จะเอาอะไร หาไม่เดินทั้งปี ช่วยบอกหน่อยสิคนดีงอนกันเรื่องอะไร โอ้ ใจ น้อง ที่โทรโทรมาดีๆเลย ไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลย ไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลย อาจจะมีปากกระทั่งสาวทำงานกันต่อนะ
ข้าวขาหมู ข้าง น้ำตา เข้ากรุงทุกครั้งให้ครั้งนั่งรอทุกครั้งกับปีแล้วอายบอกมา นั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจังได หรืออายมีใคร สี่โมงเช้าเขาต้องมาทุกวัน มีสาวแพ้วกัน
ครับบัดนี้ประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้ว